จดไว้ก่อนเพราะว่ากว่าไอเนี่ยมันจะเปิดให้เราดูได้หลายวันเนาะก็จะไปหาเพื่อนได้ช้าลงเนาะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้นะคะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ป้าบัวอยากจะเล่ามากเลยเพราะว่าป้าบัวมีความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนะคะทุกคนนะคะอันนี้ป้าบัวขอเล่าตั้งชื่อเรื่องว่านกพิราบนะคะ ภัยจากนกพิราบแล้วกันนะคะทุกคน เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่โพสต์เตือนภัยโดยอัยการท่านหนึ่งนะคะ ท่านเป็นคนภาคใต้นะคะทุกคนแล้วก็ท่านมีผู้ใต้บังคับบัญชาก็เป็นคนภาคใต้เหมือนกันแล้วก็ทั้งสองท่านเนี่ยไปรับราชการอยู่ในจังหวัดเดียวกันนะคะ เรื่องของเรื่องก็คือว่าอัยการซึ่งเป็นลูกน้องของท่านเนี่ยเนาะ ท่านเป็นคนที่เป็นคน มีจิตใจเมตตานะคะแล้วก็ชอบที่จะช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์นะคะ สิ่งหนึ่งที่อัยการท่านนี้ทำอัยการที่เป็นลูกน้องเนี่ยนะคะทำก็คือ ให้อาหารนกพิราบค่ะนกพิราบบริเวณที่พักของบ้านพักอัยการนั้นนะคะก็จะเยอะมากเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2546 นะคะท่านก็มาโพสต์เตือนภัยเหตุที่ท่านโพสต์เตือนภัยนี้ก็เพราะว่ามันมีสาเหตุค่ะเดี๋ยวตอนท้ายๆนะคะก็คือ เขาก็ให้อาหารนกพิราบเป็นประจำทุกวันวันละ2รอบทุกคนน้องมีลีขอบคุณหลายๆจ้ามีลี เขาให้อาหารนกพิราบเป็นประจำทุกวันวันละ2รอบนะคะไม่มีใครบอกไม่มีใครว่าอะไรนะคะแล้วเขาก็มีความสุขมากกับการให้อาหารนกพิราบโดยที่ไม่มีใครรู้ว่านกพิราบเนี่ยมีเชื้อราน่าจะอยู่ที่จะงอยปากของเขาอะไรประมาณนี้นะคะเขาให้อาหารนกพิราบเป็นเวลา2ปีติดกัน จนกระทั่งเขาป่วยเนาะเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลที่ภาคใต้นั่นแหละค่ะที่จังหวัดที่ ท่านทั้งคู่รับราชการอยู่นะคะ ยายเทพขอบคุณหลายๆจ้าเสร็จแล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหม ปรากฏว่าหมอก็ตรวจพบเชื้อราในสมองทุกคนตรวจพบเชื้อราในสมองแล้วก็ไม่มียาที่จะรักษาให้หายได้บางวันนะคะอัยการท่านที่เป็นผู้ป่วยเนี่ย ก็คลุ้มคลั่ง เดินแก้ผ้าทุกคนแก้ผ้าทั่วโรงพยาบาลเลยเนาะ นั่นแหละ จนพยาบาลต้อง เอาตัวเข้าไปในห้องเนาะ จนกระทั่งต่อสู้กับโรคเนี่ยแหละค่ะมาระยะหนึ่งโรคไอ้เชื้อราจากนกพิราบเนี่ยมาระยะหนึ่งสุดท้ายอัยการท่านนี้ก็เสียชีวิตลง ทีนี้พออัยการท่านนี้เสียชีวิตลงก็เกิดความแบบเสียใจเนาะ มีอยู่วันหนึ่งอัยการท่านที่เป็นหัวหน้าเนี่ยท่านก็ไปเดินออกกำลังกายมูลเหตุที่ท่านเขียนเรื่องนี้ออกมาเตือนภัยก็คือท่านไปเดินออกกำลังกายแล้วท่านก็เห็นผู้คนเนี่ยประมาณ 2-3 คนเนี่ยยืนให้อาหารนกพิราบอยู่เนาะท่านก็โอ้ยอยากบอกเขาแต่ว่าบ่กล้าบอกเพราะว่าบ่ฮู้จัก ย่านแบบว่าเนาะบางคนนะคนไม่รู้จักกันไปบอกนี่มันก็จะแบบไม่พอใจเอาได้เนาะเขาก็เลยท่านก็เลยไม่กล้าที่จะไปบอกท่านก็เลยมาเขียนเรื่องนี้เตือนภัยว่า มันมีเชื้อรานะนกพิราบเนี่ยมีเชื้อราเพราะว่าลูกน้องของท่านน่ะเสียชีวิตไปแล้ว ให้อาหารนกพิราบเป็นเวลา2 ปีติดต่อกันวันละ2 เวลาทุกคนแล้วก็ก่อนจะเสียชีวิตคลุ้มคลั่งไม่รู้สึกตัวเนาะท่านก็เลยฝากมาบอกว่า อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับท่านที่ยังให้อาหารนกพิราบอยู่เนาะ คือเรามีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมิตรรักแฟนเพลงอะไรทั้งหลายเนี่ยที่ยังให้อาหารนกพิราบอยู่ก็นำอุทาหรณ์เรื่องนี้นะไปเตือนภัยกับเขาด้วยนะคะส่วนเขาจะเชื่อไม่เชื่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก็เป็นความหวังดีจากเราเนาะที่เตือนเพื่อให้เขา ได้รับรู้นะทีนี้ป้าบัวก็ ไปหาข้อมูลมาเนาะเขาบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะตัวนกพิราบนะทุกคนที่ เป็นพิษเป็นภัย